สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋ารวมทั้ง4หน่อยนะคะ งวดประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางที่แอดให้ไปมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะ สถิติแนวทางตัวเลขนะคะมาดูกันนะคะ มาดูผลกันก่อนเดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ 26 นะคะ ดูผลของวันที่ 25 กันนะคะสำหรับของวันที่ 25 แอดให้เด่นที่ 8 กับ 6 ไปนะคะพี่ๆจ๋ามาดูผลกันในรอบ เฉพาะกิจนะคะในรอบเฉพาะกิจ รอบเฉพาะกิจนะคะ 918 นะคะ เด่นที่ 8 แอดมาแอดเน้นไปที่ 81 มาในตัวกลับนะคะสำหรับตาราง 9 มา 1 มา 8 มานะคะ ตารางมา 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 02 ดูแอดให้เด่นที่ 0 ชุดรองนะคะรองที่ 0 ชุดกันรองชุดกันที่ 0 มาเฉพาะ 002 แอดไม่มีนะคะ หลุดไปสำหรับในรอบพิเศษนะคะ 026 ล่าง 32 นะคะ26 ก็หลุดไปนะคะ เด่นที่ 6 แอดมา 32 นะคะ 32 ก็หลุดไปเด่นที่ 3 มา ในรอบปกตินะคะ 634 น่าจะเป็น 463 ให้หน่อยเนาะพี่ๆจ๋าอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ ล่าง 12 12 มาตัวเดิมอีกแล้วนะคะ ส่วนในรอบ VIP นะคะ 938 ล่าง 51 9 มา 3 มา 8 มานะคะ 38 เด่นที่ 8 มาแต่ 38 แอดก็ไม่มีมาตาราง ล่าง 51 ก็มาในตารางนะคะ ในรอบ VIP นี้มาตารางเนาะตัวที่แอดจับคู่วันนี้นะคะ มาแค่คู่เดียวนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแล้วก็แอดลงโค้งสุดท้ายให้นะคะพี่ๆจ๋าโค้งสุดท้ายเน้นไปที่3คู่นะคะเน้นไปที่3คู่ชอบค่อยตามเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะคะ สำหรับของวันที่ 26 นะคะ 26 มิถุนายน 2566 ฮานอยวันนี้นะคะ เด่น ตัวเด่นที่แอดให้ไปใครจะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเด่นตารางกันก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับเด่นตารางนะคะ เด่นตารางแอดก็จะมี 5 0 3นะคะ8 7 6 6หรือ9นะคะพี่ๆจ๋า6หรือ9เนาะแอดให้เด่นที่7แล้วก็6ไปนะคะ เด่นที่7แล้วก็6นะคะ สำหรับ7นะคะสำหรับ7มาดูกันสำหรับ7แอดก็จะมี70 71 73 78นะคะ ส่วน6นะคะแอดก็จะมี60 62 63 67นะคะอ่ะสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดกันไปที่8เอา กันไปที่8แอดก็เขียน88แอดว่าจะเขียน80อ่ะ8 88นะคะอย่าลืมนะคะสำหรับสายเบิ้ลด้วยนะคะ ว่าจะไม่ใส่ให้แล้วนะตัวที่มีเบิ้ลก็จะมี33กับ88นะคะสำหรับในนอกรอบนี้นะคะ อ่ะ80นะคะ8118ระวังมาแล้วมาอีกได้เด้อพี่ๆจ๋ามาแล้วมาอีกได้นะคะ เป็น82 85นะคะถ้าใครชอบ81ก็ใส่ไปด้วยเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเน้นกัน สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่71แล้วก็73เนาะส่วน6นะคะแอดเน้นไปที่62 67นะคะพี่ๆจ๋าส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่82แล้วก็85เนาะถ้าไม่ชอบจากในตารางนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันนะคะหรือว่าใครรอชุดโค้งสุดท้ายก็เดี๋ยวแอดลงให้นะคะพี่ๆจ๋า ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ